ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำช็อกโกแลตมัฟฟินกันนะคะ สูตรจะมาจาก Food Travel TV Channel นั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับส่วนประกอบวันนี้ก็จะมีไข่ไก่ น้ำตาลป่น แป้งเค้ก ผงโกโก้ นม ผงฟู เนยจืด ดาร์กช็อกโกแลตสับ หรือช็อกโกแลตชิพ นูเทลล่า นั่นเองนะคะ ก็ส่วนประกอบ ปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะบอกใต้คลิปค่ะ ค่ะ เราก็จะมาผสม ระหว่างของแห้งกับของเหลวนะคะ แยกเป็น2ส่วนค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็เอาส่วนผสมทั้ง2ส่วนนะคะ มาผสมรวมกัน แล้วก็ตักใส่พิมพ์ค่ะ สูตรนี้นะคะจะได้ 8-10 ถ้วยนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 170 องศา นาน 25-30 นาทีนะคะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ ก็วิธีสังเกตดูว่าเค้กสุกหรือยังให้เอาไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ จิ้มลงไปดู ถ้าไม่มีอะไรติดขึ้นมา ไม่มีเศษแป้งติดขึ้นมา งั้นก็แสดงว่าเค้กนั้นสุกแล้วนะคะ ค่ะ พออบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้มัฟฟินที่หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง ก็จะได้แบบฟูๆนะคะ ในสูตรนี้นี่นิ่มมากเลยนะคะ แต่ก็ระวังอย่าให้ใช้ไฟแรงเกินไปนะ หน้ามันจะแข็งได้เนาะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ไปแต่งหน้ากันนะคะ จะใช้วิปครีมในการแต่งหน้านะคะ เหมือนคัพเค้กเลย เราจะตีวิปครีมนะคะ ด้วยความเร็วปานกลางประมาณ 10 นาที หรือว่าจนมันขึ้นฟูเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ และเทคนิคที่สำคัญนะคะ ในการตีวิปครีมนั่นก็คือ เราต้องเอาชามหรือว่าเอาถ้วยนะคะ ที่เราจะ ตีวิปครีมเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะคะ ให้มันเย็นๆค่ะ แล้วก็เอามาตีนะคะ ค่ะ เราก็จะตกแต่งนะคะ ตามความชอบของเราเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ให้กับคนรู้ใจ ให้กับ ใครหลายๆคนได้นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ สูตรนะคะไม่ได้ตรงตามแบบ Food Travel เป๊ะๆนะคะ ก็มีความเพิ่มวิปครีมอะไรมา บางอย่างไม่มีเราก็เปลี่ยนเองบ้างนะคะ ก็ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ค่ะ แอบเอาจัดลงกล่องสักนิดนึงนะคะ ซื้อกล่องผิดประเภทไปหน่อยค่ะ ก็ออกแนวทุลักทุเลไปนิดนึงนะคะ ก็ตามนั้นแหละค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ